สวัสดีครับ
เอาเขารายการเขารายการเลย
นี่รายการอ่ะ สายผ้าครับผม
แน่กล้องมันมาหาเดินมาหากล้อง
กินกาแฟกาแฟด้วยโอเคแอคที่หาย
ซูมซูมไปดูครับ
โอ้ยไม่ได้แอคเลยถ้าดูกาแฟ
สจแอคตำบลหนองชาก
แอคจัดแอคจัด
โปรดเลือกนะครับเบอร์สองครับสจแอค
ไม่เห็นยังนี่ไม่เห็นยังนี่
สายผ้าครับเอาเลยเอาใช่ ครับเดี๋ยว คัดครับอันนี้คัดคัดคัด ไม่ร้านนี้
นำทัพโดยเจวัฒน์นิติศักดิ์
หวารอนนี่
ก็มาถึงแล้วนะครับ รู้สึกไงครับ กับบรรยากาศ
ห่อนครับ ของแคบเนี่ยอุ้ยออกไปเลยคือผลงานของโค้ชเฮงนะครับผม นี่ครับดูครับดูครับ แกวาดอะไรของแกก็ไม่รู้ครับผม อันนี้เครื่องหน้านะครับ นี่ครับแกนั่ง วันนี้แกมาเข้ามาในห้องแต่งตัวด้วยครับ นี่ครับศิลปะลายมือของโค้ชเฮงนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆ ของห้องแต่งตัวของบ้านบึง เอฟ ซี นะครับผม นี่ครับ นี่ครับเดเดอร์ครับเดเดอร์ ของตัวแก่งของเรา นี่ก็พี่หลุยครับพี่หลุย นวดตั้งแต่แปดโมงเช้ายันห้าโมงเย็นนะครับ
พูดไปเรื่อย
นวดฟรีไม่มีทิปนะครับนวดฟรี
ให้ทิปหน่อย
ให้ทิปได้นะครับให้ทิปได้คนนี้นวดดีจริงๆครับ มีพี่คันนี้ครับ คันนี้สั่ง อาริกาโตไม่ใช่แล้ว <laughs> อาริกาโตแปลว่าอะไรขอบคุณเหรอ ใช่ไหม ใช่พี่คันนี้ อาริกาโตแปลว่าอะไร ขอบคุณครับ สวัสดีครับอ่ะ ชิมิชิมะ
โคนิจิวะ
โคนิชิวะนะครับโคนิชิวะสวัสดีครับ โคนิชิวะนี่ครับพี่กันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็หมอใบนะครับหมอใบ โอ้ยสีนี่ใครไหวอ่ะ <laughs> นี่เจ้าของเพจครับเจ้าของเพจ วันๆไม่ทำอะไรครับเดินไปเดินมาแล้วก็ค่ำครับ ไม่ทำอะไรครับ
ขออนุญาตครับบ่าวแอดมิน
ค่ำก็ไม่ค่อยนอนนะครับ ไม่ใช่เล่นเกมนะครับ กินท่อม <laughs> กินท่อม นี่ครับปีกจรวดทางเรียบของเรา เจ้ามิซู พันธมิตร พันธมิตรประพันธ์นะครับ ดูหุ่นของเขาแบบ เซ็กซี่ครับหุ่นเซ็กซี่ดูดิหุ่นเซ็กซี่จัด
ร่างเพียวเอวบาง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอท่าดีใจนะขอท่าดีใจนะ นี่ สาวเห็นต้องหลงไหล โสดครับ อันนี้พี่โอครับเสียโอ รูปหล่อ อะไรนะ เราวันนี้เรามาเยือน ทางกระบินนะครับกระบินครับกระบินทางกระบิน
จับกูอย่าง
เป็นแบบ
จำซื้อมาได้
อ่าจำจำไม่ได้ครับจำชื่อไม่ได้ นี่บรรยากาศรอบๆนี่ครับ ที่คนอื่นถามว่านักบอลพันข้อมือทำไมนะครับนี่ครับสาเหตุ ไม่ได้แอคครับ สายสิญจน์อาจจะเป็นแบบนี้ครับ ชิมินิโตะ <laughs> พันไว้นะครับไม่งั้น เขาจะให้ดึงออกนะครับถ้าเป็นบางรายการหรือบาง ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรครับไม่ได้ไม่ได้แอคด้วยครับ เนี่ย
แน่นปะ
ไม่แน่นไม่แน่น ได้อยู่ แต่ประตูเขาแบบต้องพันนะครับเซฟข้อมือ แต่สายสิญจน์นี่ไม่ต้องพันครับเพราะว่ามันอยู่ในถุงมืออยู่แล้ว พันไว้นะ นี่ครับขอบคุณครับ เรียบร้อยครับพอดีพอดี
กอง
แต่ตัว คือกอแฟนเขาสั่ง
ดู เทค ดิ ยืนเรียงเลยครับ